ชายหนุ่มที่บังเอิญมีพลังวิเศษที่สามารถย้อนกลับไปอดีตเพื่อช่วยชีวิตหญิงสาวที่ตัวเองชอบทาเคมิจิ และพบกับช่องนั่นหนึ่งในการรีวิวหนังรอบสื่อเรื่อง Tokyo Revengers สอง ฮาโลวีนเลือด Part หนึ่ง โชคชะตา ในงานก็มีbackdrop เท่ๆ จากนักแสดงในเรื่องให้ถ่ายด้วยนะเออ และก็มีพี่ๆ biker ที่นำมอเตอร์ไซค์ที่มีสไตล์เดียวกับในเรื่องเนี่ยมาออกงาน แล้วก็มีเหล่าคอสเพลเยอร์มาอย่างมากมาย รีวิวอย่างเบาบาง เนื้อเรื่องของภาคนี้ก็จะดำเนินเรื่องในส่วนของตัวคาสึโทระหลังจากจบศึกเมบิอุสมานั่นเองนะฮะ live action เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน live action ที่เคารพต้นฉบับก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องเลย แต่จะมีแบบบางฉากที่แบบเสริมขึ้นมาเพื่อขยี้ฉากนั้นๆนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน live action ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ถ้าหากใครที่แบบกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีผมบอกเลยว่าให้ลองไปดูครับ เพราะว่าคิวบูก็ค่อนข้างแน่นเอฟเฟกต์ต่างๆ นี่ก็ค่อนข้างดีถึงอาจจะมีลอยไปบ้าง แต่ก็อยู่ในส่วนที่ให้อภัยได้ นักแสดงทุกคน cast มาดีมาก ถือว่าเข้าถึงบทบาทที่ตัวเองได้รับได้ดีเลยฮะข้อเสียหลักๆของเรื่องนี้เลยก็คือดำเนินเรื่องเร็วมากๆ คนที่ไม่ได้ตามมังงะหรืออนิเมะมาอาจจะไม่เข้าใจได้ใน